ทีโอฟิโม โลเปซหวังจะได้ชกกับเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ด ทีโอฟิโม โลเปซซึ่งเป็นแชมป์โลก WBO รุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวทโดยล่าสุดนั้นเขาถูกถามจากสื่อว่าเขาอยากจะชกกับใครใน fight ต่อไป ทางทีโอฟิโม โลเปซเขาก็ได้ตอบว่าเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ด โดยเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดนั้นเขาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม สามารถเอาชนะน็อกเออโรสเปนจูเนียร์ไปแบบเหนือชั้นทำให้ครอว์ฟอร์ดถูกพูดถึงในการเลื่อนไปชกกับนักชกในพิกัดที่สูงกว่าเวลเทอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ แต่คราวนี้เป็นครั้งแรกที่เขามีข่าวกับนักชกในพิกัดที่ต่ำกว่า แม้ว่าดูแล้วมันจะเกิดขึ้นยากก็ตาม เพราะในเวลานี้รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เต็มไปด้วยนักชกที่มีชื่อเสียง ทีโอฟิโม โลเปซยังมีความท้าทายที่รุ่นนี้อีกมากมาย ก่อนที่เขาจะเลื่อนไปอีกรุ่น โดยเขาให้สัมภาษณ์ทิ้งท้ายว่า ผมชอบความท้าทาย ผมจะเรียนรู้ต่อไป เพื่อทำให้ผมเองยิ่งใหญ่ ทีโอฟิโม โลเปซ แชมป์โลก WBO รุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวทกล่าวนั่นเอง